สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ 7 ตุลาคม 65 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้าตัวเด่นก็คือ 8 กับ 0 2 กับ 4 80 81 อย่าลืม 81 นะคะ 82 84 86 88 เขียนให้ก่อนเดี๋ยวจะลืม 81 0 ก็ 0 01 02 04 06 08 อย่าลืม 00 00 มันชอบออกแปลกๆฮั่งเส็งนี่ จับคู่ก็ 80 08 84 48 82 28 04 40 802 204 246 482 684 ด้วยนะ นี่ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปบ่าย 9 กับ 7 2 กับ 4 90 91 92 94 97 99 70 71 72 74 75 77 79 อันนี้มีเบิ้ลในตัวนะคะ 471 749 791 792 จับคู่กับ 92 29 94 49 47 74 42 24 นะ อันนี้มันจะมีเบิ้ล 44 99 77 22 อันนี้เบิ้ล เบิ้ลในตัวทุกอัน 9ใส่เลขแดงไว้เลขเบิ้ล อย่าลืมเช้ากับบ่ายจับคู่ซื้อด้วยกันนะคะ 2 กับ 4 ตรงกันต่างกัน 9 กับ 7 8 กับ 0 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะ โชคดีทุกคนค่ะ เฮงๆปังๆนะ สวัสดีค่ะ